สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะคะว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาเตรียมพบข่าวดีนะคะ ว่าเรื่องใดจะเกิดขึ้นนะ มารับพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ แหม่มจะพยายามตลอดเดือนธันวาคมเนาะ แหม่มจะพยายามส่งนะคะ สื่อ เป็นการส่ง เรื่องดีๆนะคะ เรื่องดีๆไปสู่เพื่อนๆนะ เพื่อให้เพื่อนๆดึงดูดพลังงานที่ดีๆนะคะ ไปอยู่กับตัวเองเนาะ น้อมรับกับ สิ้นปีนี้เพื่อเริ่มต้นกับ ปีใหม่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าเรามาเตรียมพบ กับข่าวดีนะคะ เรื่องดีแต่จริงๆแล้วเรื่องที่ดีนะคะ ก็คือในคลิปนี้ อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้แหม่มจะเปิดพลังงานตัวตนให้กับเพื่อนๆ แต่ก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวม เหมือนเดิมนะคะนำคำทำนายดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ มาดูกัน อัศวินถือไม้เท้า The Empress ค่ะ Death นะคะ น่าจะจบอะไรบางอย่างเนาะเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ เด็กถือ ดาบแล้วก็ Wheel of Fortune ไพ่ของโชคชะตาขึ้นมานะคะ บุญภาวาสนาส่งเนาะ อ่ะก็พลังงานตัวตนของเพื่อนๆเป็นใบแรกคืออัศวินถือไม้เท้าคือการขับเคลื่อนการเดินหน้าการเหมือนกับว่า ใช้ความรู้ความสามารถอะค่ะทักษะต่างๆ เพื่อ ไปสู่ทิศทางที่เหมือนกับว่าเห็นแนวทางในการประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรืออาจจะขยับออก จบกับปัญหาหนึ่ง หรือความที่จะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะบางทีเพื่อนๆบอกว่า จบกับเรื่องราวหนึ่งไปที่มัน toxic ต่อใจ ไม่สบายใจอะไรแบบนี้หรือว่า จะเป็นเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆ เอาเป็นว่าสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะจะจบออกไป เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะเด็กถือดาบคือการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นอกมั่นใจ เพราะว่ามันเหมือนถึงวาระ Wheel of Fortune บอกว่า ถึงวาระถึงครบรอบนะคะที่เราจะได้รับสิ่งดีๆ เพราะว่าเป็น The Empress เลยคือความสง่างามงดงาม ความสมบูรณ์พูนสุข ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชาย อาจจะได้รับการหนุนนำสนับสนุนจากเพศหญิงนะคะ ที่ออกจะเป็นลักษณะผู้ใหญ่หน่อยนะออกจะผิวออกขาวๆอวบๆหรือว่า เขาเรียกว่าดูมีออร่าค่ะ นะคะจะเป็น หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ลักษณะตั้งครรภ์ก็ได้นะ คือ จะนำพาความ สมบูรณ์พูนสุขมาให้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะแบบว่าตัวของเราเองนี่แหละมีความสมบูรณ์พูนสุขนะคะมีความเติบโตไปในทิศทางที่ดีอาจจะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกนะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราต้องตัดสินใจนะทำให้เรารู้สึกว่า คือมันเหมือนกับว่าอยากจะให้จบลงอะค่ะเพื่อนๆแต่มันอาจจะยืดเยื้อกินเวลามานะคะหรือว่าหาคำตอบ ให้ได้ชัดเจนแล้วประมาณแบบนี้มีโอกาสเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับใครที่รอคอยบุตรลูกนะคะหรือรับสรรพสัตว์มาเลี้ยงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับตรงนั้นด้วยนะคะก็เป็นไปได้ด้วยเนาะ แต่ถ้าใครที่ทำงานอยู่กับ สายที่เกี่ยวกับ ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่อผู้อื่น จะเป็นมูลนิธิต่างๆองค์กรต่างๆ จิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะแพทย์หมอพยาบาล นักกายภาพบำบัด นะคะทำงานที่เกี่ยวกับ organize อย่างเงี้ยนะคะจัดงานสีดำหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานสีดำแบบจัดดอกไม้ขายดอกไม้ให้กับงานสีดำจัดอาหาร snack box หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะให้กับงานที่ออกจากแนวสีดำหน่อยอย่างเงี้ย ก็ มีโอกาสที่จะได้ เติบโตไปได้นะคะด้วยดีถือว่าเป็นงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะคะก็เป็นงานที่ support ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อนๆต้องการหนุนให้ชีวิตของตัวเองดีอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่า หากไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านอย่างนี้นะคะก็เน้นไปเรื่องของการสร้างบุญก็ได้สร้างบุญหรือสร้างทาน ให้กับผู้ยากไร้ อย่างเงี้ยค่ะ ไปร่วมบุญที่เกี่ยวกับงานสีดำ หรือ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ อย่างเงี้ยค่ะมูลนิธิต่างๆแบบนี้ก็ได้นะผู้ยากไร้อะไรจะรูปแบบสิ่งของข้าวของบริจาคหรือจะเป็นเงินถ้า support ได้ก็ได้นะคะ ได้หมดในทุกรูปแบบก็จะหนุนนำโชคชะตาของเพื่อนๆนะคะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เนาะเนี่ย Wheel of Fortune คือการ ครบรอบวาระ นะคะของบุญจะหนุนนำแล้วเป็นการเตรียมพบจริงๆกับสิ่งดีๆนะคะกับเรื่องราวดีๆเหมือนโชคชะตาค่ะหนุนนำพามาก็อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของเพื่อนๆนั่นแหละถึงวาระของบุญแล้วนะคะก็จะหนุนนำเกื้อหนุนไปสู่ทิศทางที่จะเติบโตนะคะก้าวหน้าไปได้ถ้าทำงานที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการการใช้ความสามารถนะคะใช้ทักษะความรู้ หรืองานที่อาจจะต้องมีเรื่องของการแข่งขันหรือการพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความสามารถอย่างเงี้ยงานที่เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตร อุตสาหกรรมต่างๆก็มีทิศทางไปได้ด้วยดีนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของ สินค้าที่เกี่ยวแม่และเด็กอะไรแบบนี้ค่ะก็เติบโตไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูเตรียมพบกับข่าวดีเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร นะ Wheel of Fortune มาบอกแล้วว้าว10เหรียญเลยความมั่นคงค่ะ ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การเติบโตการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรือว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจการขยายสาขา อย่างเงี้ยค่ะหรือ การ ออกจากจุดที่มันไม่ดี อย่างเงี้ยเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่การ move on ออกจากสิ่งไม่ดีความสัมพันธ์ไม่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเริ่มต้นโอ้โห Wheel of Fortune มากับ Judgment ค่ะการเป่าประกาศการจบวาระของกรรมนะคะสิ้นสุดลงบุญกุศลถึงวาระบุญกุศลนะคะพลังบวกจะหนุนนำนะคะเกื้อหนุนไปสู่ความสำเร็จ ทิศทางที่ดียิ่งเรื่องของการประกอบอาชีพอะค่ะการทำธุรกิจการงานเนี่ยโอกาสสำเร็จ เป็นไปได้ดีเลยแหละถึงแม้ว่าอะตอนแรกมันดูเหมือนช้าเนาะกว่าจะสำเร็จแต่ว่าจริงๆแล้วในรูปแบบของงานนะคะหรือบริบทของบุญกุศลน่ะ คือเขาต้องเป็นไปตามขั้นตอนน่ะเพื่อนๆนะคะโอ้สำเร็จดีมาก The World เป็นไพ่แบบ คือไพ่ของบ่งบอกถึงเรื่องของวาระบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเพื่อนๆเหมือนหนุนนำชีวิตอะค่ะไปในทิศทางที่ดีอะ ถ้าเพื่อนๆทำบุญมาดี นะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างกันเป็นผู้ให้ นะคะจะด้วยสายงานอาชีพจะด้วย พลังใจที่เรา แบบขับเคลื่อนตัวเองไปอยู่ในศีลในธรรมในบุญในกุศลตามหลักศาสนาของเพื่อนจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคุณงามความดีอะค่ะเพื่อนๆหนุนนำเพื่อนๆแล้วสู่การเติบโตก้าวหน้าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจที่สานต่อกับครอบครัวนะคะก็นำพาไปสู่ทิศทางที่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่านั่นก็มีโอกาส support ครอบครัวดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ support ครอบครัวดีการงานนะหนุนนำ มีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคะข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเดินทางการเดินทางไปในครั้งนี้จะไปพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะคนดีๆไม่ว่าจะเดินทางในประเทศต่างประเทศก็แล้วแต่ นะ ก็ได้ ได้มุ่งสู่ความสำเร็จสำหรับคนโสดนะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโสดเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้เติบโตดีแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งพาของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ได้เดินทางไปต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนี่ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มั่นหมายแต่งงานแล้วนะคะก็อาจจะอย่างที่บอกเนาะมีบุตรมีลูกมีบริวารที่ดีนะคะแม้กระทั่งคนโสดก็มีบริวารดีนั่นแหละค่ะครอบครัวดีหนุนนำนะ ถ้ามองเห็นหนึ่งเรื่องก็คือโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจอันนี้สูงโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง อะไรที่มุ่งหวังไว้คาดหวังไว้อะค่ะ สำเร็จได้ด้วยดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองปกป้องเพื่อนๆนะคะเวลาทำบุญสร้างกุศลอะไรอุทิศบุญให้กับเทวดานางฟ้าประจำตัวด้วยนะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะให้กับเขาเนาะเขาจะได้ลด ความแบบบางทีเราไม่รู้อะค่ะเราไปทำสิ่งอะไรที่อาจจะ ไม่งดงามมาตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปัจจุบันชาติก็แล้วแต่นะถ้าเราก็หมั่น สร้างบุญหมั่นอุทิศบุญนะคะแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลกรวดน้ำอะไรแบบนี้ ก็จะหนุนนำชะตาของเพื่อนๆนะคะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยโอกาสเดินทางสูงมากต่างประเทศวีซ่าผ่านนะ คะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะเรื่องดีๆใดจะเกิดขึ้น หรืออาจจะได้รับการ support จากครอบครัวก็ได้นะเพื่อนๆได้รับการ support จากครอบครัวได้รับทรัพย์สินมรดกอย่างเงี้ยการแบ่งจัดสรรมรดกกันหรือขายที่ดินขายทรัพย์สินมีการแบ่งสรรปันส่วนกันได้ตรงนี้นะคะลงตัวเนาะได้เงินก้อน หรือเงินเก็บแตกดอกออกผลอย่างนี้ก็ได้ด้วยค่ะหรือการลงทุนอะไรไปมีโอกาสที่จะเติบโตได้รับผลกำไร นะคะเป็นไปได้ด้วยเนาะ อ่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้น อัศวินถือถ้วยนะคะมากับสองไม้เท้า คิงถือดาบค่ะ6ถ้วย แล้วก็เดอะสตาร์ ถ้าคนโสดนี่พลังชีวิตดีมากนะคะเพื่อนๆเป็น The Star ด้วยอ่ะ The World มา The Star ก็คือการดูแล support ตัวเองได้มีพลังชีวิตที่ดีนะคะอะไรที่เคยเป็นปัญหาอยู่จะถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หากไม่งดงามต่อการมีโอกาสคืนดีนะ หรือมีโอกาสกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งยกโทษให้กันอภัยให้กันแบบนี้ค่ะ เขาคนนั้นอาจจะมองหาโอกาสอยู่เนาะเพื่อจะเดินทางมาหามามอบความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเป็นนั่นก็เป็นตัวเพื่อนๆเอง อาจจะได้เดินทางไปพบไปเจอกันแบบนี้นะคะสร้างความเข้าใจต่อกันก็ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเป็นโสดมานานแล้วไม่ได้มุ่งหวังเรื่องคนเก่า นะคะแต่ว่า ก็คือดูแลตัวเองได้แล้วพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็มีโอกาสที่คนใหม่จะเข้ามาแต่คนใหม่ที่เข้ามาเป็นคนที่เคยรู้จักกันนะเป็นคนที่เคยอยู่ในอดีตอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะหรือเคยเป็น แฟนเก่ากันมาแล้วห่างหายกันไปแบบนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยต่างคนไปอยู่คนละที่คนละทาง แต่มีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันนะคะเพราะว่าพลังงานเขาอาจจะเห็นเพื่อนๆผ่านโซเชียลไหม อะไรเงี้ยหรือว่าได้ แบบ ได้มีการไปพบปะเจอกันในการเดินทางอาจจะเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ นะคะสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นคืออาจจะมีคนที่เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับมามอบพลังชีวิตดีๆอะค่ะ support เรื่องดีๆอย่างเงี้ยก็ได้หรือตัวเพื่อนๆเองอะระหว่างที่เพื่อนๆเดินทางอะเพื่อนๆอาจจะเห็นโอกาสในพลังงานดีๆแล้วก็เก็บเกี่ยวพลังงานแบบนั้นไว้กับตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เวลาทำอะไรไม่ต้องรีบร้อนมากนะเพื่อนๆค่อยๆเดินค่อยๆขยับค่อยๆก้าวมีพลังแห่งสตินะคะแล้วก็พยายามแบบว่าคือเรามีเป้าหมายในชีวิตแต่มันจริงอยู่เราควรจะมีเป้าหมายในชีวิตแต่ว่าระหว่างทางอะค่ะให้เราเก็บเกี่ยวความสุขให้กับชีวิตของเราด้วยเนาะอย่าปล่อยให้ผ่านไปเดี๋ยวเราจะเสียดายโอกาสพลาดโอกาสจากตรงนั้นนะ ก็ เก็บเกี่ยวดอกไม้ระหว่างทางนะคะเพื่อเป็นพลังชีวิตที่ดี เรื่องของการตัดสินใจ นะคะอะไรบางอย่างที่เราเคยเป็นเด็กถือดาบเนี่ยคือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มาผ่านมาด้วยดีนะคะก็คือกลายเป็นคิงถือดาบแล้วคือการตัดสินใจนั้นถูกต้อง ชัดเจนหรือถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจให้เพื่อนๆตัดสินใจอยู่บนสตินะคะอยู่บนสติเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัดสินใจอยู่บนสติอาจจะขับเคลื่อนนำพาตัวเองนั่นแหละค่ะไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ ถ้า มีคนเข้ามา มอบความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะ คือคนคนนี้งดงามต่อกันน่ะ อาจจะมีช่วงอายุที่ห่างกัน มีช่วงอายุที่ห่างกัน หรือ มีใครคนหนึ่งอาจจะ มีภาวะเป็นเด็กหรืออาจจะหน้าเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ แต่มันมีช่วงเหมือนกับว่า ความห่างกันตรงเนี้ยห่างกันในเรื่องของอายุห่างกันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือห่างกันด้วยวุฒิภาวะ เนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นคนมุ่งมั่นไหมมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมีทั้งความเด็ดขาดชัดเจนมีทั้งความอ่อนโยนในตัวของ ในคนคนเดียวกันนะคะ แต่ว่าหนุนนำ support ไปสู่ทิศทางแห่งความสำเร็จได้ด้วยดี นะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆหากมองหาเรื่องของความเติบโตความก้าวหน้า โดยเฉพาะการงาน อันนี้มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าดีและมีโอกาสได้รับการ support ด้วยนะ support จาก บุคคลและก็ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะถูก support จากบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลา การทำคุณงามความดีที่เพื่อนๆทำมาไม่สูญเปล่าหรอกค่ะ นะคะนอกจากจะให้พลังชีวิตที่ดีกับตัวเองแล้วอะจิตใจดีกับตัวเองแล้วอะค่ะก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าในชีวิตด้วย ในการงานในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เนี่ย คนที่เคยจบไปแล้วหรืออะไรไปแล้วอาจจะ มีแนวโน้มมาขอ เริ่มต้นใหม่หรือว่าขอโทษอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็ เรียนรู้การให้อภัยนะเพื่อนๆเพราะว่าการให้อภัยอะค่ะจะหนุนนำชีวิตของเราอะ ให้ อย่างน้อยก็ไม่เป็นกำแพงขวางกั้นนะคะ การให้อภัยมันคือการให้โอกาสตัวเองอะเพื่อนๆในการให้โอกาสตัวเองในการเติบโตในการพัฒนานะคะ ให้โอกาส พื้นที่ของใจเราอะได้มีช่องว่างนะคะหรือมีพื้นที่ว่างในการเติมพลังบวกนะพลังงานที่จะหนุนนำชีวิตเราบางทีถ้าเราติดอยู่ในพลังลบอะ พลังบวกก็แทรกซึมเข้ามาไม่ได้อะค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเคลียร์ก่อนเนาะ แต่ด้วยหน้าไพ่ที่เห็นนะคะเพื่อนๆเป็นคนจิตใจดีอะ เป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะ The Empress ขึ้นเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาอยู่แล้วนะคะแต่มันอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราถูกกระทำ นะคะและเราก็เจ็บปวดอยู่อย่างเงี้ย มันอาจจะฝังอยู่ในใจเราไพ่ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราปล่อยวางจากตรงนั้นได้อะค่ะ โอกาสดีๆการหนุนนำชีวิตดีๆก็เกิดขึ้นและหลายพลังงานของเพื่อนๆต้องบอกนะว่า เพื่อนๆน่ะมีการปล่อยจบเรื่องของ ความทุกข์ในใจแล้วเหมือนกับ คิดกับตัวเองแล้วอะค่ะว่าถือมั่นไป การถือพลังงานลบอะ เหมือนการแบกหินหนักๆไว้อะค่ะปล่อยวางซะดีกว่าเราจะไปแบกไปถึงทำไมเราก็ต้องมีชีวิตที่เราต้องก้าวหน้าและเติบโตของเราไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเลือกที่จะวางได้ นะคะวางได้เองอย่างเงี้ยและพอวางได้ปุ๊บคือเกิดอะไรขึ้นก็คือเรื่องราวดีๆค่ะคนดีๆเข้ามาในชีวิตกัลยาณมิตรเข้ามาหรือมองเป็นคู่ก็ได้นะคะมองเป็นคู่ที่หนุนนำพากันไปสู่ความสำเร็จความเติบโตอย่างเงี้ยก็ได้ทรัพย์สินก็ถูก การเงินน่ะถูกเปิดทาง รับพลังการเงินที่ดีมาครอบครัวก็อบอุ่นและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะมองเรื่องของการสร้างครอบครัวของตัวเอง อย่างเงี้ยการมีบุตรมีลูกมีสามีมีภรรยาก็มีโอกาสที่จะได้รับตรงนั้นด้วยแล้วก็หนุนนำกันดีมากๆเพราะว่าไพ่10เหรียญขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเรารอจังหวะเวลาถึงโอกาสและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้รับพรนั้นแล้วเป็นไปตามวาระของบุญนะคะจริงๆแล้วคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆน่ะถ้ามองไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่แท้คู่บุญเนี่ยนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะคือเราไปขอพรน่ะต่อให้ วาระของเราอ่ะ แบบเราสร้างบุญสร้างอะไรมาดีอ่ะแต่ถ้าตัวเขายังติดกรรมอยู่อ่ะ เขาก็ไม่อาจที่จะมาพบเจอกับเราได้อ่ะค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเหมือนกับต่างคนต่างไปใช้กรรมของตัวเองอ่ะ พอไปใช้กรรมของตัวเองจบสิ้นแล้วทุกอย่างสว่างกระจ่างใสแล้วอะค่ะ วาระบุญหนุนนำเกื้อหนุนกันแล้วอะบางทีเราไม่ต้องร้องขอเลยนะเราก็ได้เจอกันแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของบุญกุศลถ้าเราทำอะค่ะเป็นการส่งเสริมในสิ่งที่ดีให้กับตัวเราอยู่แล้วให้กับชีวิตของเราและการนำพามาเราก็ไม่ต้องเจอใครที่เป็นคู่กรรมกับเราอีกเนาะเราก็จะได้เจอเป็นคู่บุญคู่บารมีกันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปรารถนาเรื่องคู่นะ ขอเป็นโสดอยู่อย่างเงี้ยคือมีความสุขดีแล้วเป็นโสดแล้วมีพลังชีวิตที่ดีอ่ะเพื่อนๆก็จะได้เช่นนั้นด้วยนะคะคือเป็นโสดแบบมีความสุขมีพลังชีวิตที่ดีไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความคล่องตัว นะคะเติบโตก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จในการงานเพราะเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวด้วยเนาะแบบชอบใช้ความคิดเองตัดสินใจเองแต่ถามว่ามีที่ปรึกษามีอะไรไหมมีแต่เพียงแต่ว่าเราชอบใช้ความสามารถของตัวเองนะคะชอบ ขับเคลื่อนให้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกับประมาณว่ายึดว่าตนก็เป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการดำเนินชีวิตถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้อะเราก็สำเร็จในชีวิตนะคะนะเนี่ยถ้าเกิดต้องการเรื่องบ้าน ที่อยู่อาศัยนะมีโอกาสได้ด้วยนะหรือมีโอกาสได้กลับ ได้อยู่กับครอบครัว ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันก็ได้กลับไปหาครอบครัว อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่ามีการจะเดินทางไปหาครอบครัว นะและการไปหาครอบครัวในครั้งนี้ทำให้เติมเต็มพลังงานความสุข ให้กับเพื่อนๆนะคะเป็นความอิ่มเอมใจทั้งตัวเราแล้วก็ บุคคลที่อยู่ในครอบครัวค่ะเนาะเนี่ยได้เดินทางไปหากันนะคะวางแผนกันแล้วจะเดินทางไปหาไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศ โอ้ได้ไปหากันอย่างงดงามและดีงามแต่สำหรับใครที่แบบว่า ไม่ได้มีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไร แต่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปนะคะ เรื่องของที่ดินทรัพย์สินโดดเด่นนะเพื่อนๆที่ดินมรดกเนี้ยทรัพย์สินนะมีโอกาสจะได้มาจากอสังหา นะคะหรือถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหา เป็นนายหน้าก็ได้หรือว่าบอกแบบต้องการขายที่ดินขายบ้านขายรถขายคอนโด เนี่ยหรือว่าจะซื้อก็ได้นะคะมีโอกาสทั้งขายได้แล้วซื้อได้ นะหนุนนำมาแล้วได้อยู่ในที่ที่ดีมีพลังงานที่ดี หรือได้ไป ขับเคลื่อนตัวเองอะค่ะไปอยู่ในที่ที่มีพลังงานที่ดี นะคะ ไปก็เจอกัลยาณมิตร ขอให้เรารู้จัก เป็นผู้ให้กับผู้อื่นก่อนนะคะเช่นให้รอยยิ้มให้กำลังใจ นะคะ ให้พลังกับตัวเองก่อนนะคะแล้วก็หนุนนำคนอื่นระหว่างทางไปอย่างนี้จะเล็กจะน้อยไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่นะเพื่อนๆทำเรื่องเล็กเรื่องน้อยนี่แหละสั่งสมไว้เป็นพลังบุญของเรานะคะบุญนั้นก็จะหนุนนำเราเนาะเหมือนเราหยอดกระปุกออมสินนะคะเพื่อนๆหยอดหมั่นหยอด ก็เดี๋ยวเงินมันก็เต็มกระปุกเองอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะพลังค่อนข้างดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆหรือผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ว่ามี พลังงานแบบใดบ้างนะคะก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะมีผู้ที่เกิดราศี กุม นะคะราศีพิจิก ราศีพิจิกโดดเด่นนะคะโดดเด่นเลยราศีพิจิกแล้วก็มีผู้ที่เกิดวันศุกร์ นะคะ วันศุกร์วันเสาร์ วันพฤหัส นะคะ วันศุกร์วันเสาร์วันพฤหัส มีวันอะไรอีกไหม ราศีกุมแหม่มบอกไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่านไพ่ให้เพื่อนๆจนจบคลิปแล้ว เตรียมเนี่ยเห็นไหมเตรียมรับเลย เตรียมรับพลังงานดีๆ เตรียมรับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ โอเค ขอให้เพื่อนอาแขนรับไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ และก่อนจากนะเพื่อนๆรับพลังงานดีๆ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องแม่หมอแหม่มด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่านะคะ มารับพลังงานดีๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ